Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เดี๋ยวก็รู้ สถานการณ์พิสูจน์ผู้นำ จะพิสูจน์ประยุทธ์ ปมขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ภาษิตโบราณที่ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน และสถานการณ์พิสูจน์ผู้นำ กำลังจะเวียนมาบังเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งละครับ เพราะเมื่อมองดูสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ ต้องบอกว่าสับสนอลหม่านไปหมด ทั้งในทางเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม ถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ฝีมือผู้นำ ดังภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ ในทางการเมืองนั้น นอกจากจะมีปัญหาพรรคสนับสนุนรัฐบาลโดยตรง มีการแตกตัวเหมือนอะมีบาออกไปตั้งพรรคใหม่ จนงงไปหมดว่ามีพรรคไหนกันบ้าง ดังที่ทราบกันอยู่แล้ว ล่าสุดยังมีข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่ดูเหมือนจะสนับสนุนนายกลุงตู่ด้วยความเข้มแข็ง มั่นคงมาโดยตลอด ก็ทำท่าว่าจะลดดีกรีความเข้มแข็งลงไปเช่นกัน พรรคภูมิใจไทยไงครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่งจดหมายลาประชุมคณะรัฐมนตรีที่หนังสือพิมพ์ใช้คำว่าบอยคอตอย่างตรงไปตรงมา เพราะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียว จึงไม่ขอเข้าประชุมด้วย พร้อมกับฝากข้อสังเกตเป็นเชิงคำถามให้มหาดไทยตอบให้ชัดเจนรวม4ข้อด้วยกันซึ่งต่อมามีรายงานข่าวว่าการบอยคอตของ7รัฐมนตรีจากภูมิใจไทยดังกล่าวมีผลอย่างมาก เพราะทำให้บิ๊กตู่ต้องยืดเวลาการตัดสินใจเรื่องขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวต่อไป โดยให้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะผู้รับผิดชอบและนำเสนอเรื่องนี้กลับไปทำรายงานเพิ่มเติมเพื่อตอบข้อสังเกต4ข้อของพรรคภูมิใจไทยให้ครบถ้วนแล้วค่อยเสนอมาใหม่อย่างไรก็ตามบรรดาเกจิทางการเมืองทั้งหลายต่างวิเคราะห์ว่าข้อสังเกตของพรรคภูมิใจไทยทั้ง4ข้อไม่ใช่เรื่องที่จะตอบกันได้ง่ายๆและเชื่อว่าถึงจะเคลียร์อย่างไรและตอบใหม่อีกกี่หนก็ยากที่พรรคภูมิใจไทยจะยอมรับเพราะถ้าจะว่าไปก็เป็นข้อสังเกตเดิมๆที่พรรคภูมิใจไทยเคยตั้งเอาไว้มาตั้งแต่ต้นนั่นเองปัญหาจึงเกิดขึ้นว่าหากบิ๊กป๊อกไม่สามารถจะเคลียร์กับสมอทินหรือท่านรองนายกอนุทินได้บิ๊กตู่จะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร ถ้าเดินหน้าในแนวทางเอาด้วยกับบิ๊กป๊อก ข้อสังเกตที่ว่าเอื้อประโยชน์เอกชน ซึ่งเป็นข้อสังเกตข้อสำคัญข้อหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยเคยตั้งประเด็นไว้ ก็จะกลายเป็นแผลเป็นติดตัวต่อไปในวันข้างหน้าของครม.ชุดนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นในกรณีที่เอาด้วยบิ๊กตู่จะต้องเคลียร์ข้อนี้ให้ชัดเจนที่สุด เพื่อให้ประชาชนเกิดความกระจ่างว่าเหมาะสมแล้ว ไม่ใช่เป็นการเอื้อประโยชน์แก่ใครๆอย่างใดทั้งสิ้น ถ้าไม่เอากับบิ๊กป๊อกหันมาเห็นด้วยกับภูมิใจไทยจะทำได้หรือไม่ จะโดนภาคเอกชนฟ้องร้องอะไรบ้างหรือไม่ ที่สำคัญจะมีหนทางชำระหนี้ 50,000 กว่าล้านบาทให้แก่ภาคเอกชนหรือไม่ อย่างไรผมเองในฐานะประชาชน คนชอบใช้รถไฟฟ้า ก็อยากให้จบสวยๆ และได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย โดยส่วนตัวผมยังเชื่ออยู่หน่อยๆว่า เรื่องนี้อาจจบได้อยู่เหมือนกัน เพราะเคยฟังท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามมาปราศัยในงานสัมมนาของกระทรวงคมนาคมกับไทยรัฐกรุ๊ปเมื่อเดือนที่แล้ว จำได้ว่ารัฐมนตรีศักดิ์สยามเอ่ยถึงนายกรัฐมนตรีลุงตู่ไม่ต่ำกว่า10ครั้งว่าเป็นเจ้าของความคิดในโครงการโน่นนี่ ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมคงเห็นด้วยจึงได้ทุ่มเททำให้เต็มที่ อภิมหาโปรเจกต์นับ10โครงการ บิ๊กศักดิ์สยามเห็นด้วยหมด และเอ่ยชื่นชมบิ๊กตู่กว่า10ครั้ง อย่างที่ว่ามาขัดแย้งอยู่โครงการเดียว คือโครงการนี้ ซึ่งบังเอิญเสนอโดยบิ๊กป๊อกเท่านั้นเอง ถ้าบิ๊กตู่แอนอกรับเสียเองว่าท่านก็เห็นด้วยกับข้อเสนอทั้งหมดของมหาดไทย และยินดีรับผิดชอบเต็มที่ รัฐมนตรีศักดิ์สยามอาจเปลี่ยนใจก็ได้ในนาทีสุดท้าย สรุปเรื่องนี้ยังไม่จบ โปรดติดตามกันเอาเองว่าจะจบอย่างไร โดยเฉพาะภาษิตไทยที่ว่าสถานการณ์พิสูจน์ผู้นำนั้นจะพิสูจน์บิ๊กตู่ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ